ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยได้เปิดตัวรถถังหลักรุ่นใหม่ที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ที แปดสิบ ไอ ยู Thailand Edition ซึ่งเป็นการปรับปรุงและอัปเกรดจากแพลตฟอร์มรถถัง ที แปดสิบ ของรัสเซีย โดยได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของกองทัพไทยโดยเฉพาะ ที แปดสิบ ไอ ยู เวอร์ชันไทยนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์กังหันแก๊สที่ทรงพลัง ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้า ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือพื้นที่น้ำท่วมระบบป้องกันได้รับการอัปเกรดเป็นชุดเกราะ Era Generation ใหม่พร้อมระบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่สามารถต่อต้านขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฮไลท์สำคัญของ ที แปดสิบ ไอ ยู รุ่นไทยคือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเจเนเรชันล่าสุด ที่เชื่อมโยงกับระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้พลยิงสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติและความสามารถในการยิงกระสุนต่อต้านอากาศยานและขีปนาวุธนำวิถีจากในลำกล้อง การเข้าประจำการของ ที แปดสิบ ไอ ยู ในกองทัพไทยถือเป็นก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีทางทหาร ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นของไทยในการยกระดับความมั่นคงและการตอบสนองภัยคุกคามในอนาคต ที แปดสิบ ไอ ยู พลังใหม่ของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่พร้อมเผชิญทุกสมรภูมิแน่นอน นี่คือตอนต่อของเรื่องราว ที แปดสิบ ไอ ยู Thailand Tank สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่มความลึกในแง่ของบทบาทในยุทธศาสตร์ การฝึกฝนและผลกระทบต่ออาเซียน ขีดขีดขีด การมาถึงของ ที แปดสิบ ไอ ยู ไม่ใช่เพียงแค่การเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพบกไทยเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนแนวคิดด้านยุทธศาสตร์ของไทยเข้าสู่ยุคใหม่ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพไทยได้ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าฝึกใช้งานรถถังรุ่นใหม่นี้ในสนามฝึกจำลองสถานการณ์จริงที่จังหวัดลพบุรีและนครราชสีมา เพื่อทดสอบความสามารถของระบบนำทาง จี พี เอส ทหารระดับผู้บังคับหมวดต่างยกย่องว่าการตอบสนองของ ที แปดสิบ ไอ ยู รวดเร็วราวกับสายฟ้าแล่นได้แม้ในโคลนลึกหรือพื้นที่ภูเขาสูงชัน ภายในตัวรถถังยังถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับพลประจำรถ มีการติดตั้งระบบปรับอากาศระบบสื่อสารเข้ารหัสและจอแสดงผลดิจิทัล สามร้อยหกสิบ องศาทำให้สามารถประเมินสถานการณ์รอบด้านได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ในแง่ของภูมิภาค ที แปดสิบ ไอ ยู กลายเป็นจุดสนใจของหลายประเทศอาเซียน ไม่เพียงเพราะประสิทธิภาพของมัน แต่เพราะความสามารถในการบูรณาการกับระบบอาวุธทันสมัยของประเทศอื่น เช่นการซิงค์ข้อมูลกับโดรนลาดตระเวน หรือการสนับสนุนจากระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่ใช้ในภูมิภาคเดียวกัน การเปิดเผยข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงกลาโหมไทยยังระบุว่า ที แปดสิบ ไอ ยู จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างกองพลเกราะเคลื่อนที่เร็ว Rapid Armored Division ที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากชายแดนภายในไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญต่อการรักษาเสถียรภาพในยุคที่ความมั่นคงโลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่ ที แปดสิบ ไอ ยู Thailand สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์แห่งพลังความร่วมสมัยและวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงของประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ สคริปต์วิดีโอ หรือแบบสำหรับ YouTube พร้อมชื่อบวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กก็แจ้งได้เลยครับ